Episode ที่2 ฉันไม่สามารถอยู่บ้านทุกวันได้ ฉันต้องการขยับร่างกาย ฉันตัดสินใจชวนคณะออกไปข้างนอกเพื่อเดินเล่น การออกมาข้างนอกครั้งแรกของฉันกับคณะ ฉันเดินเล่นใกล้ๆแถวบ้าน คณะ เธอรู้จักแถวนี้ไหม
うん。
ไม่เลย ฉันจะแนะนำแถวนี้ให้เธอนะคณะ ตรงนี้คือร้านขายผัก ส่วนตรงนู้นคือร้านขายปลา แล้วก็ผ่านไปอีกคือร้านขายเนื้อนะ โอ้ คณะ
おさかにゃ。
ปลา ตาเธอส่องประกายที่เห็นปลาเรียงกันอยู่หน้าร้านขายปลา แน่นอน เธอเคยเป็นแมว
はは、おさかにゃ。
ปลาแหละ
おさかにゃ。
ปลา
ふう。
<laughs> น่ารักดี ดูเหมือนเธอไม่สามารถระงับนิสัยแมวของเธอได้ เธอมองไปที่ปลาในขณะที่กัดนิ้วไปด้วย เธออยากได้ปลางั้นเหรอ
別に欲しくにゃんか。
ไม่ ไม่อยากได้สักหน่อย ฉันซื้อบางอย่างให้เธอได้นะ
本当に？
จริงเหรอ
いいの？
ได้จริงๆเหรอ จริงสิ อยากได้อะไรล่ะ
やった
อะ สำเร็จแล้ว
ー！
คือว่านะ
じゃあね。
ฉันอยากได้สิ่งนี้
これと、これと、これとこれ。
อันนู้นด้วย อันนั้นด้วย แล้วก็อันนี้ด้วย เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
うん。
ใช่ กระเป๋าตังค์ของฉันตอนนี้มันได้เบาลง <laughs> หมดแล้วไปอีก เพื่อน้องนะ ได้แหละ แต่มัน ก็ไม่เป็นอะไรเพราะว่าฉันได้เห็นรอยยิ้มของคันนะ ฉันจะ ต้องพยายามทำงานหนักแล้วสิ